โอ้ เขี่ยคักเขี่ยเนี่ย เบิ่งเด้อ ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย แปนคักแปนเนี่ย <laughs> ตาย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  สิได้แกงบ่มื้อนี้
ไปดู
นี่เด้
เอาไปเอาอยู่ไสก็ได้
ก็วนไปวนมาย่างจนว่า 88 อันกิโลแล้ว อันนี้เด้ดอกนึงเห็นแล้ว นี่ดิ โอ้ย
มาถ่ายเด้อ
มาถ่ายจังได้ถ่ายไปแล้วนี่ มีแต่สิล้อลงตัว
ย่างเพลินอยู่
ปลาใด ปลาหกหกนะ เอ้า บ่รู้แล้ว หนูเข้ามา หนูบ่ได้เข้านะแปลงปลานั่น
ขวมไปบ่ได้แม่นของมันเลิก
เออ แล้วหนูเข้ามาแล้วว่าปลานั่น บ่ได้เข้านะหม่องนั่น
เจ้าโศกส่วนไป มันอวยอยู่ ไปหอใส่บุญเลย
ไม่ได้รันได้หลายเนาะ หลายเห็ดแม่
โอ้ ก็จะปลาเห็ดเนาะ
มาเบิ่งวิธีเอาเห็ดกันเด้อพี่น้องเอ้ย
วิ่งมือนี่ล่ะหาเห็ดที่ไร่ที่สุดเลย ประวัติศาสตร์ทำร้อย
ย้ายกันได้หลายเนาะ เบิ่งมันออกไงเราได้
มีแต่งาม
ไปหาไปถ้าคุ้มค่าแล้วเด้อ
คุ้มบ่คุ้มก็บ่ได้ว่าเด้อยายจิ๋วอะ
ไปเลี้ยงผัวอิ่มมาเนี่ย
มันย่างมาบ่ได้เว้ยเนาะ มันต้องได้
อย่างนี้บ่หาไปหามันบ่ได้เพราะหยังคือไปเลี้ยงผัวอิ่มบ่
ตายตายตาย
ผัวเนี่ย
เลี้ยงใหญ่ มาพี่น้อง มาพ้อเห็ดดง ดงเห็ดแล้ว มาเบิ่ง มาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย ฉันยืนงงในดงเห็ดเลยพี่น้องจ๋า อยู่พู้นกอหนึ่ง นี่กอหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวยายน้อยมาให้เบิ่ง ได้สองเกาะ พี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งนี่ นี่กอหนึ่ง กอเห็ด พู้นอีกกอหนึ่ง นี่ เดี๋ยวยายน้อยสิเก็บก่อนนะคะเพื่อนๆ ยายน้อยสิเก็บบัดนี้ อ่ะ มาจ้าเพื่อนๆ ยายน้อยเจออีกแล้วนี่ นี่จ้า เห็ดขมยูคาเจออีกห้าดอก ห้าดอกพี่น้องเอ้ย แต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดป่านี่ห่างๆ นะคะเพื่อนๆ จ้า ดอกสวยมาก <laughs> นี่ ป่านี่ห่างหลายพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ด เห็ดออกห่าง เดินสามป่าเจอหนึ่งดอก <laughs> เอาละ สามป่าเจอดอกหนึ่งก็ยังดีกว่าบ่เจอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งมุมนี้ก่อน ได้หกดอกพี่น้องดอนนี่ พี่น้องเอ้ยหากัน มาหากินกันไปละพี่น้องจ๋า จักสิได้อันใดดอก เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน